ปากแดงเลย <laughs> อืม สุดยอด โอเคฮะ วันนี้เราก็จะมา ตำแตงนะฮะนี่ มาตำแตงกิน ตำแตงกินกันครับวันนี้ เนื่องจากว่า มาไล่คนเดียวนะ มีอะไรกินก็มาตำแตงครับ แตงโมงนะ อันนี้คือแตงโมงนะ แตงโมง ตำแตงโมงกินกัน
ดูว่ามันจะอร่อยไหม ตำแบบบ้านๆนะครับผม ต้องปอกเปลือกนะ ปอกเปลือก
น่าจะอร่อย นี่นะ ต้องเอาเม็ดออกด้วยนะทุกคน มีเม็ดอยู่ ต้องเอาเม็ดออกด้วย สับแตงนะครับ แตงโมงอุ้ย เกือบละ เกือบได้เลือดแล้วครับทุกคน สับแตงเสร็จแล้วนะ นี่นะ สับแตงเสร็จแล้ว ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ได้หมด กระเทียม เห็นไหมพริกขี้หนูนะ เกลือลงไป บ้านนี้สะเทือนเลย สะเทือนเลยทีเดียว ก็บีบมะนาวไปเลย
ใช้หนึ่งลูกนะชอบเปรี้ยวหน่อยสำหรับสำหรับผมจะชอบรสชาติเปรี้ยวๆหน่อยเปรี้ยวเผ็ดนะ เปรี้ยวเผ็ด มันได้ใจ มันสะใจดีนะครับ กินแล้วมันสะใจดี แล้วก็อ้อย
น้ำปลาร้านะครับ
หมดเลย ปลาร้าเสร็จแล้วก็น้ำตาลนิดหน่อย
เอา แตงที่เรา สับๆไว้มาใส่นิดนึง ขาดไม่ได้ฮะมีน้ำปลาก็ไม่อร่อย ใส่น้ำปลา ทุกคนคิดว่าอร่อยไหม ผมว่าอร่อยแน่นอน กิน กินให้ดูนะ กินให้ชม เดี๋ยวให้ดูก่อน ประมาณไหน ออกจะจืดๆนะครับทุกคน มีน้ำด้วยนะ มีน้ำด้วย น้ำแตงนะครับน้ำนี่คือน้ำแตง จะกินให้ดูนะ ว่าอร่อยไหม น้ำลายไหลนะ อืม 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 แซ่บ โคตรแซ่บเลยบอกเลย อืม อืม อร่อยมากนะครับทุกคนบอกเลย อย่างนี้เลย นี่ มันยังเหลือข้างนึงนะ มันยอดเก็บไว้กิน เดี๋ยวกินเปล่าๆโอ้อร่อย สุดยอดเลย ถ้าได้ผักด้วยนี่โอเคแล้วนะ แต่ขี้เกียจเก็บนะ ขี้เกียจไปหาผัก กินแบบนี้แหละ อร่อยมาก ข้าวด้วย รสชาติเผ็ด เผ็ดเปรี้ยว ชอบ รสชาติแบบนี้โอ้โห สุดยอดเลยอย่างชอบ เผ็ดเปรี้ยวอร่อยนะทุกคน กินน้ำหน่อยเผ็ด อ่า นี่ต้องกินข้าวด้วยนะ มันไม่มีอะไรกินนะเราก็ต้อง ไม่มีอะไรกินกับข้าวนะเราก็ต้องตำแตงนี่แหละครับ อืม ตำแตงกับข้าวนะ อืม สุดยอด กินแค่นี้เดี๋ยวมากินที่ไร่นี่โอ้โหสุดยอดนะ อร่อยนะ อืม สุดยอดครับทุกคน อืม อืม อร่อยมาก ยอดเลย พออยากกินก็เอา เอาแตงทั่วไปตำก็ได้นะ ตำแบบผมก็ได้นะ ลองกินดูลองตำดูว่า รสชาติมันจะเป็นยังไง เครื่องก็ใส่ตามผมนี่แหละ ใส่กระเทียมพริก พริกหมู ปลาร้ามะนาวแล้วก็น้ำปลา แล้วก็ น้ำตาลด้วย ถ้าใครชอบ แต่ผมไม่ชอบหวานนะ ผมก็ใส่นิดเดียว เน้นเปรี้ยวเปรี้ยวเผ็ดนะสำหรับผม อร่อยนะครับผมนี่ ลองตำกันดู อืม โอเคครับ ขอตัวไปกินก่อนนะ อ๋อถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์นะฮะ กดติดตามช่องผมได้นะครับผม บ๊ายบาย กินละ นี่นะครับทุกคนนี่ดู เอาคำโตๆ เอาพริกด้วยนะครับนี่ นี่ ไหนวะ เห็นหรือเปล่าเนี่ย ปากแดงเลย <laughs> อืม สุดยอด อืมคำนึง อืม ปากแดงเลยด้วย มูกก็ไหลครับเผ็ด เผ็ดเปรี้ยวสุดยอด ตำแตง สุดยอดจริง อืม อร่อย ใช่ไปบ๊ายบาย